สวัสดีปีใหม่แล้ว ขอไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วย
สุภฤกษ์เบิกดิถีขึ้นปีใหม่ คิดสิ่งใดให้สมมาตรปรารถนา พระไตรรัตน์คุ้มครองคุณทุกครา ปีใหม่อย่าทุกโศกจงโชคดี ได้คู่คิดคู่เคียงคู่ค้าด้วย ให้ร่ำรวยรุ่งเรืองจรัสสี สุขภาพแข็งแกร่งแรงทวี ตลอดปีตลอดไปสุขใสเทิน ด้วยความปรารถนาดีจากสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคม จังหวัดอุบลราชธานี ฟังธรรมะกับสาระดีๆ FM 102.75 MHz ในกำกับของมหาเถรสมาคม
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ขอไทยจงแคล้วปวงภัย